เราเริ่มมาสนใจ พุทธศาสนาใหม่ๆนะที่ยังจำได้ คำสอนแรกๆที่เรา ได้อ่านได้พบก็คือ เรื่องของความทุกข์นะ และแม้ว่าเรา ศึกษาต่อมาเรื่อยๆนะ คำสอนเรื่องทุกข์เนี่ยก็ ก็จะเห็น หรือได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยๆ นั่นคือว่าคนเราเกิดมาแล้วก็ ในสุดก็ต้องแก่ต้องเจ็บ แล้วก็หนีความตายไม่พ้น แล้วก็ต้องเจอกับความพลัดพรากสูญเสีย อย่างที่เราสวดทุกเช้าเนี่ยเราทั้งหลายเป็นผู้ที่ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว คำสอน บางข้อนี่ พูดชัดขนาดที่เรียกว่า โลกนี้มีแต่ทุกข์นะ กับความพ้นทุกข์ ไม่มีอะไรนอกจากทุกข์ และความดับทุกข์ พอศึกษาได้ยินได้ฟังนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็อดไม่ได้ที่จะ คิดไปว่าเนี่ย พุทธศาสนานี่ท่าน สอนให้มองโลกในแง่ร้าย ชวนให้หดหู่ ห่อเหี่ยว ที่จริงถ้าเรา จะลองสังเกตนะ คำสอน เหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่นี่ก็ มุ่งไปที่คนที่ยัง มีชีวิตที่ราบรื่น หรือว่า มีชีวิตที่ ผาสุก ยัง หนุ่มยังแน่น ยังมีกำลังวังชา มีอาชีพการงานมีชีวิตที่มั่นคงมีครอบครัว มีคนรัก หรือผู้ใหญ่คือคนที่ยังมีชีวิตตามปกตินะ อันนี้ท่านสอนเรื่องทุกข์เพื่ออะไรนะ ก็เพื่อไม่ให้ลุ่มหลงในความสุขนะ ไม่ว่าความสุขนั้นจะเกิดจากการมีสุขภาพดี การมีกำลังวังชา การกินอิ่มนอนอุ่นหรือว่าการมี หลายสิ่งหลายอย่างที่ ชีวิตมุ่งมั่นปรารถนา ธรรมดาคนเราเนี่ยพอ อยู่ในสภาพเช่นนี้เนี่ยมันก็ง่ายที่จะ เพลินในความสุขนะ ยิ่งได้ประสบความสำเร็จนะ หรือว่า มีเงินมีทอง นะ มีคนรักแวดล้อมเนี่ยก็ยิ่งเพลินเข้าไปใหญ่ จากคำสอนเรื่องทุกข์เนี่ย ทำให้ ไม่เพลินในความสุขมาก เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย พอเจอความพลัดพรากสูญเสียพอเจอ นะ ความผันผวนแปรปรวน ซึ่งเป็นธรรมดาของชีวิตเนี่ย ก็จะทุกข์อย่างยิ่งเลย มันไม่ใช่แค่ทุกข์กายเวลาป่วยนะแต่ว่าทุกข์ใจด้วย มันไม่ใช่แค่ เสียทรัพย์นะ เวลาถูกโกง หรือเวลามัน สลายหายไปแต่ว่ายังเสียใจ เรียกว่า บางที ถึงกับฆ่าตัวตายแล้วก็มี อันนี้เป็นเพราะอะไรเพราะไปเพลิดเพลินนะ หลงไหลใน ความสุขในสิ่งที่มี หรือ หลงไหลเพลิดเพลินใน โลกธรรมฝ่ายบวก ได้ลาภได้ยศได้สุขได้สรรเสริญ แล้วก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างที่สมหวัง ถ้าไป หลงไหลเพลิดเพลินเหล่านี้เนี่ยโดยที่ไม่ได้เฉลียวใจหรือตระหนักว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นทุกข์ แล้วถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นกับมัน เราก็จะเป็นเราก็จะพลอยทุกข์ไปด้วย ท่านสอนว่าเนี่ยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นของร้อน นะ ไม่ว่ารูปธรรมหรือนามธรรม เมื่อมันเป็นของร้อน ไปจับ ไปยึดมัน เราก็ร้อนตามนะร้อนในที่นี้เนี่ยหมายถึง ความทุกข์นะ สิ่งเหล่านี้เป็นของหนักนี่ท่านสอนเอาไว้ ถ้าไปแบกมัน เราก็จะรู้สึกหนักอึ้งรู้สึกเป็นทุกข์ตามไปด้วย ถ้าไปหลงไหลเพลิดเพลินในชีวิต พอความตายมาประชิดตัวก็ ทุรนทุราย นั่นคำสอนเหล่านี้เนี่ยเตือนเพื่อไม่ให้ ไปหลงไหลเพลิดเพลินกับความสุขที่มีอยู่ตอนนี้ เพราะมันไม่เที่ยง และเพราะสิ่งที่หลงไหลเพลิดเพลินนั้นมันเป็นทุกข์นะ คือมันเสื่อมมันสลาย มันหายไปในที่สุด ถ้าไปยึดมันไปเพลิดเพลินในมันมันก็ทุกข์ แต่พอเวลา หลงนะจมอยู่ในความทุกข์นะ ท่านก็สอนอีกแง่หนึ่งนะ ท่านก็สอนว่าเนี่ย ในทุกข์มันก็มีสุขนะ อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยผู้มีปัญญาแม้ประสบทุกข์ก็ยังหาสุขพบ ไม่ว่าทุกข์เพราะอะไรก็ตามทุกข์เพราะสูญเสีย ทรัพย์ทุกข์เพราะสูญเสียคนรักทุกข์เพราะเจ็บเพราะป่วย มันยังมีสุขนะที่ สามารถจะพบได้ท่ามกลางความทุกข์นะ ผู้มีปัญญาแม้ประสบทุกข์ก็ยังหาสุขพบ แม้ท่านจะพูดถึงโทษของ วัฏสงสารนะมีมากมายนะ ที่เราควรต้องกลัววัฏสงสารกลัว การเวียนเกิดเวียนตาย แต่ขณะเดียวกันท่านก็สอนนะว่า จะพบนิพพานได้ก็ในวัฏสงสารนี่แหละ พบนิพพานได้ในวัฏสงสารอย่างที่บางท่านเรียกว่าเนี่ย ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าเนี่ยใน ในเตาหลอม ที่ร้อนเนี่ยมันมีความเย็นอยู่ อันนี้ท่านสอนเพื่ออะไรเพื่อให้ เราไม่จมอยู่ในความทุกข์มาก จะมองในแง่นึงคือทำให้ มีความหวัง ในเวลาทุกข์เนี่ยนะ ก็ ให้รู้จักมองให้ดีนะ ก็สามารถจะพบสุขได้ อันนี้พระเจ้าก็เลยนะสอนให้ รู้จักหาประโยชน์จากอนิถารมณ์ หาประโยชน์จากอนิถารมณ์อนิถารมณ์คือ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่าพอใจ ซึ่งทำให้ คนเราเนี่ย มักจะเกิดทุกข์ตามมา เจอรูป เจอเสียงที่ไม่น่าพอใจก็จิตใจก็เกิดความรุ่มร้อนเกิดความ คับแค้น อย่างที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ยความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ แต่ว่ามันก็มีประโยชน์ที่เราต้องรู้จักหามัน อยากหาประโยชน์จากอนิถารมณ์ ในด้านหนึ่งท่านก็สอนให้ เห็นโทษของอิทธารมณ์ ก็คือสิ่งตรงข้ามกับอนิถารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงที่น่าพอใจ อย่าไป เพลิดเพลินหลงไหลกับมันมาก รวมทั้งเหตุการณ์ที่น่ายินดีด้วย นั่นคือ โลกธรรมฝ่ายบวก ได้ลาภได้ยศได้สุขได้สรรเสริญก็อย่าไปเพลิดเพลินกับมันมาก แต่พอเจอสิ่งตรงข้ามเนี่ย เสื่อมลาภเสื่อมยศเจอทุกข์เจอคำนินทาหรือว่าเจอรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่าพอใจ ก็อย่ามัวแต่ทุกข์นะให้หาประโยชน์จากมัน ถ้ามองเป็นก็เห็นสุขได้นะ คนธรรมดาเนี่ยนะ เดี๋ยวพระยังหนุ่มพรรษานี่ท่านก็สอนนะ ให้ ระลึกถึงมรณสติ หรือให้เจริญมรณสติเสมอให้ระลึกถึงความตาย มันจะได้ไม่ประมาทมันจะได้ไม่ไปเพลิดเพลินใน ความสุขจากสิ่งเสพ แต่น่าสังเกตนะคนที่ใกล้ตายเนี่ย พระพุทธเจ้านี่ เมื่อพระองค์จะเสด็จไปนำนำทางเนี่ย ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องความตายที่จะเกิดขึ้นกับคนเหล่านั้นนะ แทนที่พระองค์จะน้อมนำให้คนเหล่านี้เจริญมรณสติ นะพระองค์กับ ส่วนใหญ่นะก็น้อมให้ระลึกถึง สิ่งที่เป็นกุศล นั่นคือน้อมใจให้ระลึกถึงพระรัตนตรัย นะที่ตัวเองศรัทธาหรือน้อมใจให้ศรัทธาในพระรัตนตรัย หรือว่าน้อมรวมทั้งน้อมใจให้ระลึกถึงศีลที่ได้บำเพ็ญ หรือความดีที่ได้ทำ เพื่ออะไรนะเพื่อจิตใจเป็นกุศล คนเวลาใกล้ตายเนี่ยก็อาจจะมีความ วิตกมีความกังวลมีความทุกข์พูดง่ายๆ ในยามนั้นเนี่ยการพูด การสอนเรื่องมรณสติเนี่ยก็อาจจะไม่มีประโยชน์บางคนอาจจะรู้สึกทุกข์หนักขึ้นนะ พระองค์ กลับสอนให้ระลึกถึงสิ่งที่เป็นกุศลที่ทำให้จิตใจเกิดปิติปราโมทย์เกิดอิ่มเอิบ นึกถึงสิ่งที่ตัวเองศรัทธาก็ทำให้เกิดปราโมทย์นะ ปราโมทย์ทำให้เกิดปิติปิติทำให้เกิดปัสสัทธิปัสสัทธิทำให้เกิดสุขตามมา พอเราลึกถึงสิ่งที่ศรัทธาเนี่ย หรือเกิดศรัทธาในสิ่งใดก็เกิดสุขตามมา รวมทั้งเราลึกถึงความดีที่ได้ทำศีลที่ได้บำเพ็ญโดยเฉพาะอริยกันตศีล หมายถึงศีลที่พระอริยเจ้าสรรเสริญหรือศีลที่ทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ไม่ได้คิดอยากได้อยากเอาแต่มุ่งประโยชน์ ของผู้อื่นหรือมุ่งการลดการละ อันนี้เราเป็น ศีลที่พระอริยเจ้าสรรเสริญ หรือศีลที่เกิดจากเจตนาบริสุทธิ์ ไม่ได้จากไม่ได้เกิดจากความโลภอยากได้อยากมีอยากเอา นี่พอเราลึกถึงความดีได้ทำจิตใจก็อิ่มเอิบเกิดปราโมทย์เกิดปิติและเกิดสุขตามมา กับคนที่สุขสบายดีนะท่านก็เตือนให้ระลึกถึงความทุกข์ที่จะเกิดขึ้น ในภายภาคหน้าแต่คนที่ ทุกข์อยู่แล้วนี่ท่านก็ นะ น้อมใจให้ เกิด สุขหรือเกิดกุศลขึ้นมา อันนี้เราเห็นได้นะว่าคำสอนของพระเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ว่า จะจะเบี่ยงแห แต่จุดมุ่งหมายนี่ก็เพื่อทำให้ ไม่หลงเพลินในสุขแล้วก็ไม่จมในทุกข์ เวลาถ้าเกิดหลงเพลินในสุขก็ ให้เตือนใจไว้ว่า มันมีสุขรออยู่ข้างหน้านะหรือสุขที่กำลัง อยู่กับเรา ในทุกขณะอยู่แล้ว นะ ความตายมีอยู่ในชีวิต ความแก่อยู่ในความหนุ่มสาว โรคอยู่ในความไม่มีโรคเนี่ย พอได้ฟังนี้แล้วเราก็ไม่ประมาทเราก็ไม่เพลิน ในความเป็นหนุ่มเป็นสาวใน การที่ควรมีสุขภาพดี หรือขณะที่มีชีวิต แต่ถ้าเกิดทุกข์เนี่ยนะท่านก็จะสอนไม่ให้จมอยู่ในทุกข์ ให้รู้ว่าเนี่ยมันมีสุขอยู่ มองให้เห็น มองให้เป็นก็จะเห็นสุข หรือบางทีท่านก็สอนว่าเนี่ยเออมันก็ไม่จีรังนะทุกข์อ่ะ อย่าไปตีอกชกหัวมากมันไม่จีรังหรอก สักวันมันก็จะผ่านไป พอเรารับรู้เช่นนี้เนี่ยมันก็ทำให้มีความหวังนะ มันจะไม่ปล่อยใจจมอยู่ในความทุกข์ แต่เชื่อว่าทุกข์นี้มันก็จะผ่านไป หรือบางครั้งท่านก็สอนว่าเนี่ยความทุกข์มีแต่ไม่มีผู้ทุกข์นะ มีแต่ความทุกข์แต่ไม่มีผู้ทุกข์เนี่ย คำสอนนี้มันก็ช่วยนะ ให้คนที่มีความทุกข์นี่รู้สึกกระเตื้องขึ้นมานะ ถ้าเข้าใจเนี่ยนะ มันจะออกจากทุกข์ได้เลย มันมีแต่ความทุกข์แต่ไม่มีผู้ทุกข์นะ ไอ้ที่บ่นโวยวายว่าฉันทุกข์ฉันทุกข์ฉันทุกข์นี่ไม่จริง มันมีแต่ความทุกข์แต่ไม่มีผู้ทุกข์นะ พอเห็นเช่นนี้เนี่ยหรือระลึกได้เนี่ยมันก็หลุดจากทุกข์ได้ จะเรียกว่ากลับมา เป็นสุขก็ได้ แต่พอสุขเกิดขึ้นท่านก็สอนอีกนะว่า เห็นนะอย่าเข้าไปเป็นนะ เห็นอย่าเข้าไปเป็น เห็นสุขแต่ไม่เป็นผู้สุขนะ เช่นเดียวกันทุกข์ก็เห็นมันนะ อย่าเข้าไปเป็น หรือว่ามีทุกข์เกิดขึ้นก็ให้รู้ทุกข์เอาไว้ ทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ อันนี้เป็น ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยนะคำสอนพระเจ้าเนี่ยจะเน้นให้คนเราเนี่ย มีความคิด มี ท่าทีที่เป็นกลางๆ หรือว่าทางสายกลาง เพราะธรรมดาคนเราเนี่ยมันชอบเวียงไปในทางสุดโต่ง เพลินในสุข หรือมิฉะนั้นก็จมในทุกข์ แต่คำสอนของพระเจ้าเนี่ยสำหรับคนที่มีความสุขหรือมีความปกติท่านก็ สอนไม่ให้เพลินในสุขให้รู้ว่าให้นี่มันทุกข์นะ เราทั้งหลายผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ส่วนคนที่จมอยู่ในทุกข์ก็ท่านก็ สอนแนะให้ อย่าไปจมอยู่ในทุกข์เพราะมันไม่จีรังความทุกข์อะ แล้วแล้วมันก็จะผ่านไป เห็นว่าเนี่ยมันไม่มีผู้ทุกข์นะมีแต่ความทุกข์ หรือให้รู้จักหาประโยชน์จากทุกข์ มองให้เป็นก็จะเห็นสุขนะ แม้ประสบทุกข์ก็ยังหาสุขพบเนี่ย แล้วคำสอนของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้แหละ คล้ายๆเป็นว่าทักท้วงไม่ให้ ไม่ให้เวียงไปทางใดทางหนึ่งแต่ดึงกลับมา ให้อยู่เป็นกลางๆมีคำสอนหนึ่งนะพระเจ้าสอนเนี่ยอย่างเช่นเรื่องความสะดวกสบาย นะ เราก็จะได้ยินนะท่านสอนให้รู้จักประมาณในความสบาย อย่าสบายมากเกินไป แต่ในแง่หนึ่งนะ ควบคู่กันท่านก็สอนนะให้รู้จักหาความสบายให้กับตัวเองด้วย คำสอนที่ว่าเนี่ยอย่า อย่าไปหลงในความสะดวกสบายให้รู้จักประมาณในความสบายเนี่ยนะ ท่านก็สอนสำหรับคนที่ เพลิดเพลินในความสะดวกสบาย ให้รู้จักประมาณบ้าง แต่ว่ามันก็มีคนมาพวกนะที่ พอไม่เพลิดเพลินในความสะดวกสบายรู้จักประมาณในความสบายแล้วบางทีมันกลายเป็นสุดโต่งไปอีกทางหนึ่งนะ คือปฏิเสธความสบายไปเลย อันนี้พระเจ้าก็สอนให้รู้จักหาความสบาย ให้กับตัวเองบ้างนะ อันนี้อยู่ในธรรมะที่เรียกว่าอายุวัฒนธรรมคือ ธรรมที่ทำให้อายุยืน อยากจะยินคำสอนครูบาอาจารย์หรือของพระเจ้าที่บอกว่าอย่าไป ฟุ่มเฟือยฟุ้งฟุ้งเฟ้อมาให้รู้จักสันโดษนะ รู้จักสันโดษ ไอ้เงินทองที่มีอย่าไปใช้ในการเสพสุข หรือหรือมัวแต่หาเงินหาทอง นะ เพื่อการเสพสุขปลนเปลือตน ให้รู้จักสันโดษ นะ แต่กับบางคนนี่ท่านสอนอีกอย่างหนึ่งนะ ให้รู้จักใช้ทรัพย์มั่ง ให้รู้จักใช้ทรัพย์เลี้ยงตัวให้มีความสุขนะ เพราะมันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะ ไม่ฟุ่มเฟือยนะแต่ว่ากลายเป็นตนีไปเลย อันนี้ก็สุดโต่งอีกทางหนึ่งนะ แต่คนที่ตนีเนี่ยไม่ยอมใช้เงินเลย เอาแต่หาหรือเอาแต่เก็บ ท่านก็สอนว่าเออ ให้รู้จักเลี้ยงตัวให้มีความสุข ไม่ใช่เลี้ยงตัวอย่างเดียวนะเลี้ยงคนอื่นด้วยหรือว่าใช้เงินนั้นเพื่อ อ การเกื้อกูลเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมบำรุงสมณชีพราหมณ์เป็นต้นเนี่ย อันนี้ก็สอนคนตนีนะ เพราะคนความตนีมันก็เป็นสุดโต่งอีกทางหนึ่ง แต่บางทีคนเราไม่เข้าใจนะ ก็ไปเข้าใจว่าเนี่ยพุทธศาสนานี่ปฏิเสธเรื่อง ความสบายหรือปฏิเสธเรื่องการใช้เงินเลี้ยงตนให้มีความสุข อันนี้พอไปฟังคำสอนอีกแง่หนึ่ง ที่มุ่งสอนคนที่ เอาแต่ใช้ทรัพย์เพื่อปนเปื้อตน หรือว่าฟุ่มเฟือย ซึ่งมีจำนวนมากนะ แต่ก็มีอีกจำนวนเนื้อที่ตรงข้ามนะซึ่งอันนั้นก็เป็นโทษเหมือนกันนะคือคนที่เอาแต่ตนี คำสอนของพระพุทธเจ้าหรือในพุทธศาสนามันจะจะมีทั้งสองแง่นะ ในด้านหนึ่งก็ดึงคนที่สุดโต่งไปในทางเสพสุขให้ หรือเพลินในความสุขให้ กลับมา ระมัดระวัง นะ ไม่ หลงจมเพลิดเพลินในความสุขบ้างในความสุขมาก คนประเภทหนึ่งจมในทุกข์มากนี่หรือหมกมุ่นอยู่ในความ ทรมานตนทำตนให้ลำบากนี่ท่านก็ดึงมาให้ มารู้จักนะหาความสบาย ให้แก่ตัวเองบ้าง หรือรู้จักใช้ทรัพย์เพื่อเลี้ยงตนให้มีความสุขบ้าง อันนี้เราก็สังเกตได้นะคำสอนครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านก็จะเป็นลักษณะนี้นะ อย่างคนที่ไม่ค่อยสนใจธรรมะนี่ท่านก็สอนนะว่าให้รู้จัก อดกลั้นให้รู้จักข่มใจ ให้รู้จักควบคุมความคิดบ้าง นะ แต่สำหรับคนที่หันมาสนใจ นะที่จะฝึกตน ควบคุมจิตนี่ท่านก็สอนนะว่าอย่าไปควบคุมมาก อย่าไปบังคับจิตมาก เคยมี ลูกศิษย์นะหลวงพ่อชาเป็นพระท่านถามหลวงพ่อชาว่าเนี่ย เวลานั่งสมาธิแล้วมันฟุ้งมันเตลิดมากภาวนาให้จิตสงบ ท่านบอกเลยนะมันเตลิดก็ช่างมัน เดี๋ยวมันขี้เกียจคิดก็หยุดคิดไปเอง หลายคนฟังแล้วไม่เข้าใจนะอ้าว ไหนว่า สอนให้ควบคุมความคิด ให้บังคับจิตให้รู้จักข่มใจ ทำไมหลวงพ่อชาสอนให้ ว่ามันเตลิดก็ปล่อยมันไปช่างมัน อันนี้เพราะว่า สำหรับการควบคุมจิตเนี่ยท่านก็สอนกับคนที่ชอบปล่อยใจฟุ้งใจลอย ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือคนส่วนใหญ่นั่นแหละ ที่ไม่ค่อยได้สนใจธรรมะให้รู้จักข่มใจบ้าง รู้จักบังคับจิตบ้าง แต่ถ้าคนที่มาปฏิบัติธรรมคนที่สนใจเรื่องการบังคับจิตนี่จำนวนไม่น้อยเนี่ยมันก็จะเวียงไปอีกทางนึงนะคือ บังคับจิตแบบไม่ให้กระดิกเลย แล้วพอทำไม่ได้ก็ทุกข์ หรือไม่ก็ท้อ หรือไม่ก็เครียดนะ อันนี้ก็สุดโต่งอีกทางหนึ่งท่านก็เลยสอนว่าอย่าไปบังคับมันมันเตอก็ช่างมัน คำสอนนี้ท่าน สอนกับคนที่ชอบบังคับจิตนะ ไม่ใช่คนทั่วไปที่ชอบปล่อยใจลอยฟุ้งซ่านไอ้แบบนั้นนี่ต้อง นะต้องรู้จักตึงบ้าง แต่คนที่ตึงหนักๆนี่ต้องรู้จักผ่อนนะ ทำนองเดียวกันนะ เราที่คำสอนครูบาอาจารย์บอกเนี่ยให้รู้จักนะอย่าส่งจิตออกนอก นะ ให้หันมาดูใจอยู่บ่อยๆแต่บางทีท่านก็สอนให้ ส่งจิตออกนอกบ้างนะ โดยเฉพาะคนที่ หันมาดูใจแล้วก็จนกระทั่งกลายเป็นเพ่งไปเลยติดเพ่งไปเลย จิตเพ่งจนเพี้ยน จนตัวแข็ง บางทียกมือสร้างจังหวะก็มือก็ติดที่หน้าอกเนี่ย หรือบางคนก็ มีอาการ ที่เรียกว่าวิปัสสนูนะ แต่จริงไม่ใช่แต่ว่าพูดง่ายคือเพี้ยนหรือว่าบางทีก็ แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ปฏิบัติแต่ซึมเศร้าเนี่ย ท่านก็สอนให้รู้จัก ส่งจิตออกนอกบ้าง อย่างหลวงพ่อคำเขียนเนี่ยนะ ท่านเคยชวนนะ โยมที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยที่ จิตเริ่มจะเพี้ยนนะให้ รู้จักออกมาสังเกตนะนกต้นไม้ธรรมชาติ นะท่านชวนนะชวนชมนกชมไม้ อันนี้อะไรท่านถามนั่นอะไรท่านถาม นะเพื่ออะไรเพื่อดึงจิตนะออกมาจากการเพ่งเข้าใน จากการที่ไปจมอยู่กับความทุกข์ หรือว่า ความ เรื่องราวในอดีตแต่หนหลังเนี่ย แล้วก็เลยหลุดเข้าไปในอารมณ์ อันนี้ก็เป็นการดึงนะให้จิตออกมา เป็นกลางๆเวลาจิตมันเพ่งก็ดึงเข้ามาข้างใน เวลาจิตมันเพ่งเข้าในก็รู้จักต้องดึงออกมาข้างนอกบ้าง ให้เป็นกลางๆนี่ถ้าเราจับหลักได้เนี่ยเราก็จะนำคำสอนของพุทธเจ้าหรือของครูบาอาจารย์เนี่ยมามาใช้กับตัวเองเพื่อปรับ ปรับท่าทีปรับทัศนคติปรับการปฏิบัติให้เป็นกลางๆ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่เข้าใจมันก็จะเวียงไปทางตรงข้ามก็เป็นสุดโต่ง จากเพลินในสุขก็กลายเป็นจมในทุกข์หรือทรมานตนไปเลยอันนี้ต้อง ต้องระมัดระวังด้วยแล้วถ้าเข้าใจถูกเนี่ยมันก็ปฏิบัติได้เกิดผลดี